12 ประโยชน์ของกล้วยห่าม กินอย่างไรให้ได้ผลดี กล้วยห่ามคือกล้วยที่มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างดิบกับสุก โดยเปลือกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองบ้าง แต่ยังมีสีเขียวเจือปนอยู่ เนื้อยังแน่นและไม่หวานจัด ซึ่งในช่วงนี้กล้วยจะมีคุณค่าทางโภชนาการเฉพาะตัวที่แตกต่างจากกล้วยสุกหรือกล้วยดิบ แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ากล้วยห่ามมีดีอะไรบ้าง กินได้จริงไหม และควรระวังเรื่องอะไร เดี๋ยวจะมีคำตอบมาให้นะคะ เรามาดู 12 ประโยชน์ของกล้วยห่ามกันค่ะ 1. ช่วยแก้ท้องเสีย กล้วยห่ามมีแป้งต้านการย่อยหรือ resistant starch สูง ซึ่งช่วยดูดซับน้ำในลำไส้ และช่วยลดการเคลื่อนไหวของลำไส้ เหมาะสำหรับกินเวลาท้องเสีย 2. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แป้งในกล้วยห่ามย่อยช้า ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงเร็ว ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี โดยเฉพาะในผู้ที่เป็นเบาหวานระยะเริ่มต้น 3. ดีต่อระบบขับถ่าย แม้ยังไม่สุกเต็มที่ แต่กล้วยห่ามยังคงมีใยอาหารพอสมควร ช่วยกระตุ้นลำไส้ และส่งเสริมการขับถ่ายอย่างเป็นธรรมชาติ 4. ป้องกันโรคกระเพาะ แป้งต้านการย่อยในกล้วยห่าม ช่วยเคลือบกระเพาะ ลดกรด ช่วยลดอาการแสบกระเพาะอาหาร 5. ลดความอยากอาหาร แป้งที่ย่อยช้าในกล้วยห่าม ช่วยให้อิ่มนาน เหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก หรืออยู่ในช่วงลดความอ้วน 6 ค่ะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และป้องกันการติดเชื้อในร่างกาย 7 นะคะ รักษาแผลในลำไส้ มีสารต้านการอักเสบและเสริมสร้างชั้นเมือกในลำไส้ ช่วยให้แผลหรืออาการลำไส้อักเสบหายเร็วขึ้น 8. ช่วยลดคอเลสเตอรอล ไฟเบอร์ในกล้วยห่าม ช่วยลดการดูดซึมไขมันเลวหรือ LDL ในลำไส้ จึงช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ 9. มีสารต้านอนุมูลอิสระ แม้ยังไม่สุกจัด กล้วยห่ามก็มีสารโพลีฟีนอลและแทนนิน ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ ข้อที่ 10 ค่ะ เหมาะกับผู้เป็นเบาหวาน กล้วยห่ามมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่ากล้วยสุกมาก จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ข้อที่ 11 นะคะ บำรุงหัวใจ กล้วยห่ามมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งมีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิต ป้องกันโรคหัวใจ และช่วยให้หัวใจเต้นอย่างสม่ำเสมอ สำหรับข้อ 12 คือ ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ กล้วยห่ามมีใยอาหารชนิดที่เป็นพรีไบโอติก ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ กล้วยห่ามกินอย่างไรให้ได้ผลดี 1 ค่ะ กินสดวันละ 1-2 ผล เคี้ยวให้ละเอียด 2. ถ้าแข็งไปอาจฝานบางๆ หรือจิ้มน้ำผึ้งเล็กน้อย 3. ผสมในสมูทตี้กับโยเกิร์ต หรือบดใส่ข้าวโอ๊ตก็อร่อยค่ะ หรือ 4. หลีกเลี่ยงการกินพร้อมนมวัวนะคะ เพราะอาจจะทำให้ท้องอืดได้ง่าย กล้วยห่ามเรามักจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ เพราะมีรสชาติที่พอดี ไม่ฝาดจนเกินไป และเคี้ยวง่ายกว่า สำหรับข้อควรระวังในการกินก็คือ แม้ว่ากล้วยห่ามจะมีประโยชน์มาก แต่ไม่ควรกินในปริมาณที่มากเกินไปในครั้งเดียว เพราะอาจทำให้แน่นท้องหรือท้องผูกได้ ควรกินพอเหมาะและเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ นี่คือประโยชน์ดีๆของกล้วยห่ามค่ะ ที่หลายๆคนชอบรับประทานกัน อาหารดีๆ ราคาไม่แพงแบบนี้ไม่ทานไม่ได้แล้วนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ